บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดพี่น้องสอบถามเพิ่มเติมมานะครับว่าการถือศีลอดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมือนกับนบีในยุคก่อนๆหรือไม่วัลลอฮุตะอาลาอาลัมผมไม่รู้เลยนี่นะแต่ว่าใน อายะห์กุรอานยะลลซีนะอามานุกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุม บรรดานักวิชาการได้ตัฟซีรได้อธิบายคำว่ากะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมไอฟูริฎอแปลว่าได้ถูกกำหนดให้เป็นฟัรดูเหมือนกับยุคนบีก่อนๆฉะนั้นไอ้ตรงที่เหมือนกันก็คือเหมือน
หมายความว่า ถือศีลอดตั้งแต่ตะวันขึ้นและตะวัน
ลักษณะวิธีไม่รู้แต่รู้ว่าถูกกำหนดให้เป็นฟัรดูเหมือนกันที่บรรดานักวิชาการอธิบายเพราะบางเรื่องบางอย่างเนี่ยของที่ผ่านมาแต่ครั้งในอดีตนะถ้ามีการตรวจสอบทางประวัติศาสตร์อาจจะมีข้อมูลแต่สำหรับผมตอนนี้ไม่มีข้อมูลเพราะอาจารย์ฟริดผมตอบไม่ได้ก็ต้องบอกว่าตอบไม่ได้ อาจารย์ฟริดอาจจะมีข้อมูลนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือบวชของฝ่ายซุนนะห์เราไม่เหมือนกับชีอะห์ชีอะห์ก็บวชไม่เหมือนเรารู้อย่างนี้อันนี้แน่แหละ
อย่างอิบนุอับบาสบอกว่าตัวเขาบวชเดือนละ3 วัน
นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ฟริดอธิบายเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ
อาจารย์อับดุลลอฮ์ตอบนี่น่าจะพอเพียงแล้ว อย่างอาจารย์อับดุลลอฮ์ได้กล่าวถึงอัลกุรอานที่บอกว่ากุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกอบลิกุมการถือศีลอดได้ถูกบัญญัติให้แก่พวกเจ้าดังที่เคย ถูกบัญญัติให้แก่ชนก่อนหน้าพวกเจ้า ชนก่อนหน้า คือประชาชาติก่อนอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาถือศีลอดกันอย่างไรอะไรอย่างไร หรือท่านนบีไม่บอกก็ซอฮาบะห์ไม่บอกให้ฟังเนี่ยเราก็คงไม่รู้นะแต่ว่าอิบนุอับบาสได้อธิบายว่าประชาชาติก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยเขาถือศีลอดกันเดือนละ3 วัน เดือนละ3 วัน3 วัน3 วันเพราะงั้นปีหนึ่ง12 3 36ปีหนึ่งเขาถือศีลอดกัน36 วัน แต่เอาเดือนละ3เดือนละ3พอถึงอุมมะห์ของท่านนบีเนี่ยถือศีลอด1 เดือนไม่ใช่เดือนละ3 วัน ปีหนึ่งถือศีลอด1 เดือนก็คือรอมฎอน อาจจะ29และบางปีก็30แค่นั้นเพราะงั้นถ้ามาดูตัวเลขเราน้อยกว่าเขาเขาถือ36ปีหนึ่งเขาถือ36วันตายตัวแต่ของเราเนี่ย ปีหนึ่ง ไม่29วันก็30วันแค่นั้น